สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มิ้นจะมาทำเมนู ยำ ยำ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 มาม่า ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราใส่พริกลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงนัวค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวตามชอบเลยนะคะ เราชอบรสชาติ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ก็ตามแต่เราเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบใจเลยนะคะชอบแบบไหนวันนี้อยากกินแซ่บๆค่ะ ใส่พริกเยอะนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะเครื่องที่มิ้นใส่นะคะของมิ้นจะเป็นหมูยอกับ ไส้กรอกนะคะ ใส่หมูยอกับไส้กรอกลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามมาด้วย เส้นมาม่า ที่เราเอาไปลวกมานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะใครชอบรสชาติแบบไหน เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะคะเราก็ชิมรสค่ะว่ารสเราได้ที่หรือยัง นะคะ พอปรุงรสตามที่เราชอบแล้วนะคะก็ใส่ หอมใหญ่กับ มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใครชอบมากชอบน้อยก็ แล้วแต่นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ไวมากค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ มาม่าของเรา ยำมาม่า ของเรา หน้าตาน่าทานไหมคะ ปรุงรสชาติตามชอบแล้วนะคะ ก็ใส่ต้งโอเลยค่ะ สุดท้ายเลย ใบต้งโอ แค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทำทานกันได้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ยำมาม่าแสนอร่อยของเรา หน้าตาน่าทานไหมคะ น่าทานมากๆค่ะ พี่ๆไปทำทานกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้มิ้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ